ຮອດລະເດີ້. ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ແລະແລ້ວຕອນນີ້ນ້ອງເມກໍໄດ້ມາຮອດແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ນີ້ແຕ່ມາມອບເຄື່ອງໃຫ້ 130 ຄອບຄົວເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ ຢູ່ບ້ານສົງ ເມືອງປາກເຊ ແຂວງຈຳປາສັກເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ. ນີ້ທີມງານເຮົາກຽມເຄື່ອງກຽມຂອງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ດຽວນ້ອງເມຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປເບິ່ງບັນຍາກາດ ແລ້ວກໍເບິ່ງວ່າເຂົາເຈົ້າເຮັດຫຍັງແດ່ ແລ້ວກໍພິທີການມອບນະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ຂອບໃຈນ້ອງປູນາເດີ ຈັບກ້ອງໃຫ້ເນາະ. ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມແດ່.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ ມື້ນີ້ນ້ອງປູນາງາມເປັນພິເສດເດີ ມື້ນີ້ເພິ່ນພັກວຽກເນາະ ເພິ່ນມານຳເຮົາໄດ້.
ครอบครัวหนึ่งเขาก็จะมี ปองปลามีแป้งนัว เกลือน้ำตาลน้ำปลา น้ำมัน ซีอิ๊วเนาะ แบบว่า เครื่องในเฮือนครัวครบเซตเลย
ผสมจิตแปดหนังสือ
ตอนนี้กำลังกะเกียมเอิ้นชื่อเนาะแต่ละครอบครัวมารับเอา
เอาตัวนี้ออกบ่เอาเขาไม่บ่
130ครอบครัว ตอนนี้เพิ่นกำลังอ่านชื่อเนาะ หมู่บ้านเพิ่น
ผู้ที่สองเมนูสด ในเมนู ผู้ที่ห้า
นี่ทุกคนให้การร่วมมือใส่ผ้าปิดปากหมดเนาะ แล้วก็อยู่เป็นระบบระเบียบเนาะ
ผู้ที่เจ็ด พอสมจิตแม่คำพวน
เตรียมแล้วเนาะ เตรียมครอบครัวใหม่อีกละ เวลาจบไป10ครอบครัวแล้วก็จะมาตั้งโต๊ะวันนี้อีกเนาะ ตั้งโต๊ะอีกมีครบทุกอย่างคือเก่าเนาะเครื่องใช้เฮือนครัว ปรุงแต่งแนวกิน เกลือแป้งนัวน้ำตาลน้ำปลาซีอิ๊วน้ำมันปองปลา ปลากระป๋องอะไรเนาะแล้วก็ พวกมีไว้ๆสิเนาะ พวกกักตุนไว้ ช่วงวิกฤตจั่งซี้ช่วยเหลือกันเด้อท่านผู้ชมเด้อช่วยเท่าที่เราช่วยได้เนาะเอาเท่าเหือเท่าแฮงเนาะ ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเนาะ เพิ่นมาเป็น ผู้อุปถัมภ์ให้พวกเราเป็นสะพานบุญมอบให้ ผู้ขาดเหลือทุกข์ยากหมู่บ้านต่างๆเนาะ
แม่บุญแหนง
พออ้วนแม่บุญแหนง มาพี่มาพี่ต่อพี่ยืนพี่ที่หนึ่งที่สองต่อกันเลย
สามบอกเขาผู้แม่จัน
คำสวรรค์
หกบอกขี้กล้วย
โอ้ปอกขี้กล้วย
เจ็ดบอกคำสวัสดิ์ แม่โป้
ดีใจบ่
โอ้ยดีใจลูก
เออดีใจเนาะ
ดีใจเด้ลูกเอ้ยลูกเต้ามาแจกมาจ่าย
โดย
ทุนให้คนซื้อได้ขายมาให้ห่างให้มีกว่าเก่าเพราะเลยมาจ่ายไม่เท่าทั้งนี้บ่มีอิหยัง
อืมโดย
ไปบ่ได้มาบ่เป็นเด้ลูกเอ้ย
โดยแม่เฒ่าให้พรเนาะ
โอ้ย
ให้พรผู้ใจบุญเด้อ
สาธุไอ้ลูกมันอยู่ดีแม่งเพราะมันจ่ายอีกปีสิมา
โดย
เต่าแต่ว่าหากินว่าไรกินน้ำลูกน้ำเต้า
โดยหากินบ่ได้แดโควิดเด้เนาะไปไสก็บ่ได้เนาะ
โควิดแด้ลูกเอ้ยไปทางไหนบ่ได้มาทางไหนบ่ได้
อ้าวเมื่อ แต่ตอนบ่ทันได้คือว่ามีเวียกว่ะ บ่ทันเบิดเท่านี้ได้ยังอีกอยู่ได้หั่น ยังของเพิ่มเลย บ่เสียใจหรอเมื่อก่อน ว่าแม่นแล้ว
อยู่นำกันก่อนให้คนเจ็บค่ะมันหลายคนงามๆก่อนจะเมื่อแน่โอตาอยู่นำกันก่อนเด้อ
ได้ละเมื่อได้ละเมื่อผู้นำ
ตอนนี้ก็เฮามาได้ครึ่งทางแล้ว
เด้อต่อไปเด้อ
ครึ่งทางแล้วจังไดก็ฮอด130ครอบครัวแล้วท่านผู้ชม
พ่อพัสรา
130ครอบครัวเด้อ
พ่อสอนแดง
ครบแล้ว
สิบแล้วพอแก๊สนี่ยังไงนี่อย่าว่าเด้อ ของเราต่างหาก หนึ่งพ่อพัสรานี่เอาอย่าว่ามาพี่ก่อน เดี๋ยวผู้ที่10บ่ท่านได้ลงไป คนยืนอยู่หันมัน10
อยู่ได้ลูกเคยบ่
เออหนึ่งพ่อพัสรา สองแม่สิง สามพ่อสอนแดง สี่พ่อกิ้งแม่ตาล ห้าพ่อไม้หกพ่อผู้ฟ้าเจ็ดพ่อโตยแปดแม่ก้อง เก้าแม่พอดี10พ่อแก๊สนี่บ่ท่านได้ลงไป เบิ่งไปเอาไปสองอัน นะ มาพ่อเรามาหาเราไหมเรามาหาเราไหม
<laughs> ผู้เป็นเมียเนาะเพิ่นมาฮับให้ผัว ก็เลยว่าสับสนนิดนึงว่าอ้าว เมียเพิ่นหากระแจงเนาะ ว่าเพิ่นเอามาแทนผัวเพิ่นแล้ว เอ้ยพ่อเฒ่า สบายดี ได้ครบแล้วบ่ ดีใจบ่ ดีใจเนาะ พ่อเฒ่าเอาเครื่องไปเองบ่ เอาเครื่องไปเองบ่
ทำมันบ่ได้ยินได้ล่ะพ่อนี่
โอ้บ่ได้ยินบ่ เครื่องโดยเครื่องพ่อเอาไปเองบ่ อ๋อ
มีอยู่ดอกลูกหลานที่เอามือซอย
อ๋อลูก
นี่เฮือนพ่อกับลังกระเบื้องสีแดงอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
ใก
โดย
เป็นผู้นำของบ้าน
อ๋อ
เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ประจำอยู่วัดอยู่กับบ้านป้านี่
ดูแลวัดไปนำเนาะ
ประจำอยู่วัด วัดบ้านนี่จะพอนี่การตายการโลกการตายกับพ่อนี่เป็นผู้นำหน้าประธานครูอาจารย์
โดยโอ้พอซ้ำสิได้บุญเนาะ
หลังจากแล้วนี่ อยากมอบให้ทั้งพ่อของผู้เฒ่านี่เป็นผู้ให้คำอวยชัยให้พรแก่บรรดาหน่วยงานเพิ่นได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคมาให้บ้านเฮา ได้พ่อเฒ่าบอกพ่อเฒ่าสิให้คำอวยพรได้เบิด
โดยโอ้เป็นผู้นำที่ดีเด้อพ่อเด้อ ภูมิใจหลาย
พ่อนี่เป็นคนผ่าน เปียงตกเปียงจันอัตโปเปิดแสดงในน้ำพอไปเบิด อยู่นวลนครลำหมอแค้นของอาจารย์ใหญ่ลงแข้ง
โอ้
นี่
โดย
ไปแสดงที่ไทยก็ไป
โอ้ศิลปินตัวนี่
ศิลปินแล้วนี่
<laughs>
30 กว่าปีพออยู่
อ๋อเดี๋ยวนี้พอได้จักปีละ
เดือนนี้81แล้ว
81เนาะโอ้ยังแข็งแรงอยู่เด้อโดย
สองเท่าอยู่เพื่อนได้ละ
บ่
สองเท่าอยู่เพื่อน
สองเท่า
เป็นเพื่อนเป็นสารไปเลย เก้าคนยังเบิด
โดย
เป็นเพื่อน
อยู่ดีมีแห้งเด้อพ่อเด้อ
บ่เป็นหยัง
โดยขอบใจหลาย
มาอุ้มสู้อยู่นู้นให้แก่ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านทุ่งน้อย อยู่ในปัจจุบันเนี่ยเนาะทั้งผู้เฒ่านี่กับบ่มีหยังสิตอบบุญแทนคุณให้แก่ลูกให้แก่หลาน อยู่ในปัจจุบันนี้มีแต่ว่าขอเอาคำอวยชัยให้พร อากาศพังพร้อมทั้ง ขออ่อนวอนเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสกลโลกจงมาดลบันดาลคุ้มครองปกปักรักษาแก่หน่วยงานทุกๆคนขอให้มีสุขภาพแข็งแข็งมีอายุมั่นคนยืนพร้อมทั้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกสิ่งทุกประการท่านนอนรับไปก็ขอให้ได้เงินหมื่นตื่นขึ้นมาก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือไปก็ให้ได้แต่แก้วมณีโสดโทษให้ยาสิได้มาผ่านม่านให้ยาสิได้มาไก่ให้นี้ไก่ไล่ห่างพวกทั้งหน่วยงานนี่ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมตามปรารถนาอันนี้มันคำอวยชัยให้พร ของพ่อเฒ่าใหญ่สารวัตรพ่อเฒ่าคำผ้านามสกุลแสงสว่างเป็นผู้ประจำการอยู่ในวัด
ผู้ศรัทธามาแต่ทาง
หน่วยงานเพิ่นมาตั้งแต่ทางไกลเพิ่นแล้วเนาะมีความอุปถัมภ์ค้ำชูมีจิตใจเหลื่อมใส
พวกเฮานี่มาซอย
ทางบ้านส่งไม้หรือบ้านส่งน้อย ทางบ้านส่งไม้ส่งน้อยก็มีความ ดีใจและก็ภาคภูมิใจที่ว่าลูกหลานได้มีน้ำจิตน้ำใจ
โอ้ใบเอายังไงท่านผู้ชม
รับพรจากผู้เฒ่าแล้ว
<laughs> ขอบคุณจากผู้ใหญ่เด้อ
นั้นหายเมื่อหอดจุดที่มาสวัสดีตลอดช่วงผ้าที่สะอาดพอ
สาธุ
พ่อเฒ่าก็คือกันเด้อแข็งแรงแข็งแรงเด้อพ่อเฒ่าเด้อ
เป็นห่วงใจให้ลูกหลานต่อไปเด้อ
อายุสังขาร81แล้ว
โดยพ่อเฒ่า
มันให้430ออก4ออก630ก็มีผู้ถูกหลายคน
โอ้ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะอันนั้น
สุดนี้ยังบ่ได้ว่า
ชุดนี้บ่ทันฝัน โอ้บ่ทันฝันเนาะ
คันอยากถามพ่อเลยครับจดเอาเลขโทรศัพท์เอาเบอร์โทรศัพท์
เอ ພໍ່ເຖົ້າຊິບອກທາງເລກໂທລະສັບເດ້.
ແລ້ວຈັ່ງໂທມາຖາມ
ປ້າວ່າມັກເດີ.
ເຢ້.